เป็นพัฒนาการซึ่งดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณที่ดีจากทั้งฝั่งของปูตินและเซเลนสกี้นะคะที่นาทีนี้ดูเหมือนว่าจะส่งสัญญาณพร้อมเจรจา มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าในสมรภูมิรบเขาก็ยังคงโจมตีกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ฝ่ายที่กุมอำนาจเหนือกว่าในการเจรจา หรือว่ากุมอำนาจเหนือกว่าในหน้าสนามรบ ซึ่งจะเป็นตัวตัดสินเรื่องของการเจรจาบนโต๊ะเจรจานั้นเนี่ยก็คือฝ่ายของรัสเซีย อย่างไรก็ตามทรัมป์ก็ยังคงยืนยันในแนวคิดทิศทางเดิมก็คือว่าสงครามนี้มันจะต้องจบลง ซึ่งยูเครนก็คงเข้าใจว่าในแบบที่ยูเครนนั้นจะไม่ได้ประโยชน์ด้วย แต่ในแง่ความเป็นจริงการสนับสนุนที่ผ่านมานั้นเนี่ยผู้สนับสนุนหลักก็เป็นฝั่งของสหรัฐอเมริกา ถ้าสหรัฐอเมริกาไม่สนับสนุนต่อไป แล้วก็เหลือแค่เพียงแค่ยุโรปที่จะต้องเป็นผู้สนับสนุนนั้นเนี่ยผมเกรงว่ายุโรปเองเนี่ยก็จะไม่มีสรรพกำลังที่จะสนับสนุน